แต่มันดีทุกเม็ดเลย
มันยากมากเลย
ไม่ธรรมดาเลย
พี่ยังไม่ค่อยชินเลยอ่ะ
พี่แมน ทาก่อนล้างหน้า ก่อน
แล้วนี่โทรศัพท์ไม่ได้ใช่ไหม
พี่ทราบได้ครับ
ทราบได้
คนเล่นนะ ไม่อาจทราบได้จริง
โอ้ยนุ่มมากอ่ะ
จริงเหรอเราไม่ชอบเหมือนเราเลยอ่ะ
ถ้าได้ผม
ไม่ตรงอ่ะ
ถ้าได้ผมไม่พอใจเลย
เปลี่ยนกันเถอะ
อันแรกจ้ะ
อันตรายนะพี่
เออทำไงนะอย่างเงี้ย อ๋อ อะไร แค่นี้ขำนะ
หน้าพี่ใส่อะไร
ไม่ตื้นเหรอ
ใช้อะไรหน้าทองคนหนึ่ง
พี่ทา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 เพื่อนเลย
ทะลึ่งนะ
มันไม่หายหรอกพี่ทาเป็นสิว เออเราใช้ที่เราใช้อยู่
มันไม่หายอ่ะ
อย่าเปลี่ยนนี่แหละเพราะไปเปลี่ยนแบบพี่ยังไม่เคยเปลี่ยนเลย
อ๋อหมอฟังอ่ะ
หมอที่ตัวหรือเปล่า
ไม่กล้าเปลี่ยน
อ๋อ
แล้วนะ
โคตรเจ็บเลยอ่ะ
นี่พี่พี่ต้องใส่ทั้งวันเลยก็ได้ มันได้โตสักทีพี่ แล้วเดี๋ยวมันก็หาย
ไม่ไหวแล้ววะเจ็บมากเลยฟันล่างอ่ะ
ต้องใส่ครับพี่
ฮะ
ต้องใส่ต้องใส่
แล้วมันจะเรียนอะไรได้ไงอ่ะใส่ทั้งวันไม่ได้ใส่แค่ก่อนนอน
แต่ทำไมพูดไม่ค่อยช้าเลยอ่ะ
ฮะ
แต่พูดไม่ค่อยช้า บอกแล้วใส่เทรนเนอร์จะพูดไม่ชัดที่ไม่ยอมเชื่อที
ไม่ทีมอ่ะไม่พูดไม่ชัดตลอดเวลาพี่พูดไม่ชัดแค่ตอนใส่ดีไนเออร์ เนี่ยตรงเนี้ยทีม
มันมันมันต้องอย่างนั้นแหละพี่ถ้ามันอยู่ตัวไม่ไม่ใส่อ่ะเดี๋ยวมันจะแบบ มันมันจะยิ่งออกมาพี่แบบเนี่ยไว้แบบให้มันอยู่ตัว
นี่ไงก็พี่ก็ใส่ก่อนนอนแล้วนี่ไง
แต่ต้องแบบต้องใส่ทั้งวันนะ
เลย
พี่ไม่ต้องใส่ทั้งวัน
ทั้งวันไม่ได้หรอกไม่เห็นหรอว่าเราต้องทำอะไรกันบ้างวันวันหนึ่ง
ไปรักคนที่รัก
ก็
แบบแบบพวกหนึ่ง จับจับยกตั้มทุ่มเลย
ไม่ได้ไม่ได้แล้วเดี๋ยว
ยกตั้มทุ่ม
เป็นหวัดอ่ะ เคยสระผมไม่ได้เป็นหวัดเลย
จริงๆเป็นหวัดก็ไม่น่าสระผมอยู่แล้ว
นึกว่าอาบน้ำนะ เด้อเลย
อะไรนะ
จริงๆเป็นหวัดก็ไม่น่าสระผมอยู่แล้วมันทำให้เป็นมากขึ้น
เออ
ไม่อยากหายเลยอ่ะ
แต่
เจ็บอ่ะ
ตอนแรกมันก็เจ็บ ก็ลองสักสักสี่วันเดี๋ยวก็หาย
เจ็บมากอ่ะ
ดาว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 
อะไรดาวดาวดาว
ดาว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 เก็บวัด
ดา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 
ชอบแบบต้องร้องไงมันมันมันเพลงนี้เป็นอะไรที่แบบ ต้องร้องกับคือกองอ่ะ
อ๋อ อันนี้เราก็ยังไม่ลงล็อกใช่ปะ อันนั้นแบบยัง
พี่ลองลองกัดดูกัดฟัน
เอาไป กัดฟันได้
ชอบลงล็อกแล้ว
ใช่ไหม
กัดภาษาอังกฤษ กัดฟันหลังอ่ะบางทีแล้วก็กัดรอ เริ่มเจ็บแล้วได้แล้วเนี่ยได้แล้วแต่ว่า
ทำไมพี่ยังเจ็บเลยอ่ะมันเจ็บตรงเนี้ยข้างหน้า
ก็แบบ แบบแบบแบบเออ
เราต้องเก็บก่อน
คุณต้นนะครับ พี่รอเลยยัง
วีพีออมเป็นเซย วีพีออมเป็นเซย
หายแบบไม่รู้อ่ะ
We need a princess.
วีพีออมเป็นเซย
เป็นซิน
ไม่ได้ถึงนอกว่า
ตั้มปิดตาม
ไม่ได้ถึงนอกว่า
เบียดเอาเก็บ
ไม่รู้ว่าใครเอาไปก็ไม่รู้ว่าไอ้เจนน่าเอาไปไม่รู้
อะไรเหรอครับ
ไฟที่หายอ่ะ
พี่เจมส์จะเอาไปทำไมหรอ
ไปดิผิดไปเลย
ของพี่เจมส์มันอยู่เหรอ
ไม่ใครไปหยิบเสือพี่ไปอ่ะ
เสียงใคร
คนเดียวอ่ะ
เป็นสบู่ตก
พี่เป็นชุดรูปหล่อมาก
ระบบสองชั่วโมง
มามามา
ง
งางา
ไม่รู้นิดพักปะ
ฮะ
เคยดูนิดพักปะ
ลิฟ ไงไง
นิดพัก
นิฟ
เออ
นิฟ
แบบ
คืออะไรอ่ะ
ที่มันเป็นแบบ ซีรีส์ที่มันเป็นหมอศัลยกรรม
อ๋อดูนิฟครับ
เออนิดพัก